สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะครับท่านผู้ชมครับต้องถามคุณพานิดนึงว่าพอเราตัดสินใจที่เรียนจนจบกศน.แล้วเนี่ยเราภูมิใจแล้วนะวุฒิการศึกษาของเราก็สูงขึ้นมาอีกวางแผนชีวิตไว้ยังไงบ้างฮะทีนี้
ค่ะยังคิดต่อนะคะว่าวันนี้ถ้าเราจบแค่ม.3 ยังไม่พอค่ะ การที่เราจะออกหางานได้เราต้องมีวุฒิที่อย่างน้อยๆต้องปริญญาตรีค่ะ
คิดเลยว่าอย่างน้อยต้องปริญญาตรีแหละ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้ได้วุฒิม.3 มาแล้วครับแล้วเราก็ยังคงทำงานอยู่ที่โรงงานนี้อยู่แต่เห็นว่าในที่สุดทำอยู่ได้ไม่นานก็มีโอกาสได้ย้ายงานอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็ทำได้อยู่สักพักหนึ่งค่ะ ก็เกิดปัญหาอีกค่ะ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจอีกครั้ง ทีนี้ก็เลยเดินทางกลับบ้านค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
กลับไปที่เดิม
ค่ะ
ยังไงบ้านเราก็อุ่นใจกว่า
ค่ะ
ถ้ากลับไปอยู่สุราษฎร์นี่ก็ต้องทำงานอีกอยู่ดีครับแล้วทำอะไรฮะที่สุราษฎร์
ค่ะ ตอนนั้นหลังจากที่กลับไปอยู่บ้านก็พอดีพี่สาวค่ะ เปิดร้านซักอบรีดช่วงนั้นกลับไปก็ยังไม่ได้หางานทำ
ครับ
ก็เลยช่วยพี่สาวค่ะ ช่วยพี่สาวอยู่ที่ร้านซักอบรีดค่ะ
ครับ ทำที่ร้านซักอบรีดไปอยู่นานไหมฮะกี่ปี
ค่ะ ก็สักระยะหนึ่งอะค่ะก็ประมา
แต่เห็นว่าใน
ณเกือบ5 ปีอะค่ะ
เกือบ5ปีแต่ระหว่างนั้นก็ยังหาโอกาสไปเรียนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเรียนอะไรฮะ
ค่ะ ช่วงที่ว่าเราซักอบรีดอยู่กลางวันค่ะ ดิฉันก็มองหาค่ะว่าเราจะมีเวลาช่วงไหนบ้างที่เราสามารถจะศึกษาต่อได้ แต่พอดีมีเพื่อนอยู่ค่ะ เพื่อนเขาเรียนอยู่ที่พาณิชย์ค่ะ เขาก็ได้เล่าให้ฟัง ดิฉันก็เลยตัดสินใจค่ะ ได้พาตัวเองไปเรียนภาคค่ำ
ครับ
ที่พาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ จนจบ
จนจบปวสค่ะ
ปวสแม่ตอนเด็กๆนี่เขาให้อยู่ถึงป.6 นะแต่นี่เราพาตัวเองมาถึงปวสแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าก็ยังคงช่วยพี่สาวทำร้านซักรีดอยู่แต่พอจบปวสปั๊บก็เริ่มคิดถึงงานอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ หลังจากที่ตัวเองจบเรียนจบปวสแล้วก็เลยยังคิดว่าวันนี้งานซักอบรีดไม่ใช่เป็นงานที่เราต้องการและงานที่เราใฝ่ฝันอยู่ ก็เลยได้ออกหางานอีกครั้งหนึ่งค่ะก็เลยมองหางานที่ว่าวันนี้งานอะไรก็ได้ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการและมีความมั่นคงในอนาคตให้เราได้
ครับ ครับ ครับ
ดิฉันก็สอบหลายที่ค่ะ สอบหลายที่มาก ที่งานที่เราสอบแต่ผลสุดท้ายค่ะ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
ครับคืออยากรับราชการตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ในที่สุดก็เมื่อสอบไม่ได้ก็ต้องหางานอื่น
ใช่ค่ะ
ครับเป็นงานอะไรล่ะฮะ
ค่ะ หลังจากที่ตัวเองได้ออกหางานหลายที่ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ผลสุดท้ายค่ะ ก็ต้องมาจบที่โรงงานอีกเช่นกันค่ะ
ครับมาทำงานโรงงาน
ค่ะ
อยู่ที่สุราษฎร์
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมค่ะ
แต่เห็นว่าจังหวะนี้เองเนี่ยที่เราได้มีโอกาสเจอกับคู่ชีวิตของเราด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าคู่ชีวิตของเราเนี่ยไปเจอกันที่ไหนยังไงฮะ
ค่ะเขาก็เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงอะค่ะค่ะเราก็ได้รู้จักกันแล้วก็ตัดสินใจก็เลยใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ
ครับ ครับการแต่งงานเกิดขึ้นปั๊บตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นอายุก็เกือบ30แล้วค่ะอาจารย์
เกือบ 30แล้วแต่ชีวิตคู่เนี่ยพอเริ่มต้นแต่งงานแล้วเนี่ยมันต้องคิดเยอะมันต้องมีการวางแผนอนาคตกันด้วยใช่ไหมครับแล้วเราตัดสินใจที่จะวางแผนอนาคตยังไงฮะหลังจากแต่งงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ค่ะก็สามีของดิฉันเขาก็กรีดยางค่ะส่วนตัวดิฉันเองก็ยังทำงานโรงงานอยู่เหมือนเดิมช่วงนั้นนะคะแต่เราก็คิดว่าวันนี้งาน อาชีพกรีดยางและงานโรงงานของเราเราก็ทำคู่กันแต่เราก็ยังอยู่บ้านเช่าเราทำมาสักระยะเราก็รู้สึกว่ายังเหมือนเดิมชีวิตเราก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะเราสองคนก็เลยคิดว่าวันนี้เราน่าจะหาหรือว่ามองหาธุรกิจอะไรดีไหมที่ว่าทำให้เรามีรายได้มากกว่านี้
ครับ
ค่ะแต่ว่าด้วยประกอบด้วยว่าการลงทุน จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะเราต้องมีเงินลงทุน
ครับ
มีทำเลแล้วก็มีประสบการณ์หลายๆอย่างค่ะถ้าเราจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่วันนี้ด้วยทุน ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ไอ้ความอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
ใช่ค่ะ
ครับแล้วในที่สุดมาเจอกับกิฟฟารีนได้ยังไงฮะ
ค่ะหลังจากที่ตัวเองตัดสินใจว่าธุรกิจน่ะคงจะไม่เหมาะกับเราแน่เลยใช่ไหมคะดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าอาชีพโรงงานนี่แหละน่าจะเป็นอาชีพที่เหมาะกับเราที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะแล้วเหมือนโอกาสค่ะเหมือนฟ้ามีตาจริงๆค่ะ
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งค่ะก็ได้มีคุณไร้วันค่ะวุฒิกรวาทีนะคะซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับสามีของดิฉันค่ะ
ครับ
เขาได้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจกิฟฟารีนให้ดิฉันฟังที่บ้านค่ะ
ครับและตอนเขามาเล่าเนี่ยในใจตอนนั้นได้ยินกิฟฟารีนครั้งแรกเลยเนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะเชื่อคิดว่ามันยากหรือมันมองเห็นความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะครั้งแรกที่ได้ฟังเกี่ยวกับกิฟฟารีนนะคะดิฉันก็ยังมองว่ากิฟฟารีนเป็นงานขายดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบงานขายค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวเองเป็นคนขี้อายไม่กล้าที่จะพูดกับคน
ครับ
ค่ะแต่แม่ทีมเขาก็แนะนำให้ฟังว่าวันนี้แค่เราใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน
ครับ
เราก็ได้มีประกันและก็ยังมีเงินกลับมาจากการใช้สินค้าของเราด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ประกัน
ใช่ค่ะ
ครับแล้วตัดสินใจตอนแรกเลยไม่ได้หวังรายได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับคาดหวังแต่เรื่องของประกันอย่างเดียว
ใช่ค่ะอยากมีประกันที่มาคุ้มครองค่ะ
ครับแล้วพอตัดสินใจซื้อสินค้าเพื่อรักษาประกันแล้วไอ้อารมณ์อยากทำธุรกิจเนี่ยมันไปเกิดขึ้นตอนไหนล่ะฮะ
ค่ะหลังจากที่ตัวเองตัดสินใจสมัครนะคะแล้วก็ใช้สินค้ามาตลอดค่ะแต่แม่ทีมก็ยังโทรติดตามหาตลอดค่ะ ช่วงระยะเวลาเกือบ3ปีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ3ปีที่ดิฉันใช้สินค้าอย่างเดียว
คือเป็นผู้บริโภคอยู่3ปี
ใช่ค่ะ
ฮะไม่ได้ชวนคนไม่ได้แนะนำอะไรเลย
ค่ะ
ครับและเหตุการณ์ที่เปลี่ยนจากผู้บริโภคมาเป็นนักธุรกิจ
ค่ะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ทำงานของดิฉันค่ะได้เกิดวิกฤต
ครับ
กับที่ทำงานเขาบอกว่าวันนี้เขาจะคัดคนงานออก ค่ะทำให้ดิฉันเริ่มคิดว่าวันนี้ถ้าสมมุติว่าวันนี้เขาคัดคนงานออกแล้วถ้าหนึ่งในนั้นเป็นเราล่ะ
ครับ ครับ
เราจะทำอย่างไร ค่ะเพราะว่าเรามีรายได้ทางเดียว
ครับ
ถ้าวันนี้เขาให้เราออกเราก็รายได้เราก็จบ
ครับ
ค่ะและพอดีประจวบเหมาะกับพอดีค่ะแม่ทีมก็ได้โทรมาหาดิฉัน
ครับ
ค่ะแล้วได้เชิญให้ดิฉันเข้าไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจกิฟฟารีนที่ศูนย์สุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ ก็เลยไปฟังแล้วพอไปฟังเรื่องราวที่ศูนย์ธุรกิจที่สุราษฎร์ธานีความคิดเป็นยังไงบ้างฮะหลังจากฟังจบ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่ตัวเองได้เข้าไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจกิฟฟารีนนะคะได้ฟังเกี่ยวกับแผนการตลาดและแนวคิดวิสัยทัศน์ของ
ครับ
upline ต้นสายคือเรือเอกสุรินทร์ลอยสูงค่ะ ท่านพูดถึงอนาคตและก็ความมั่นคงในอนาคตกับเวลาที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ทำให้ดิฉันเริ่มมองค่ะเริ่มคิดและเริ่มคิดว่าวันนี้เราอยู่กับอนาคตเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลายเป็นอดีตแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะทำให้ดิฉันเริ่มคิดว่าวันนี้ธุรกิจกิฟฟารีนเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
ครับ
ค่ะเพราะว่าวันนี้เราแค่เปลี่ยนที่ซื้อ ของใช้ในชีวิตประจำวันทำให้เรามีความมั่นคงในอนาคต
ครับ
ค่ะ
ความคิดก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เป็นอาชีพที่ไม่น่าจะยาก
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าพอเราชอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าคู่ชีวิตของเราในช่วงนั้นยังไม่ได้เปิดใจ
ใช่ค่ะ
นะเราได้มีโอกาสเล่าเรื่องกิฟฟารีนให้สามีฟังบ้างไหมฮะ
เล่าให้ฟังค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้เชิญให้เขาเข้ามาฟังที่ศูนย์สุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
แต่ตอนแรกเขายังไม่สนใจ
เขาปฏิเสธค่ะ
ครับ
เพราะเขาบอกว่าวันนี้เป็นการขายเครื่องสำอางคงจะไม่เหมาะกับผู้ชาย
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำแล้วเขาห้ามไหมฮะว่าไม่ให้เราทำครับ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกก็มีปากเสียงกันบ้างค่ะเพราะว่าบางทีเราก็ออกไปข้างนอกบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะพอกลับมาก็มีปากเสียงกันบ้างค่ะ
ครับ ครับ แล้วเราผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไง
ค่ะ
คนเราบางทีแบบสามีภรรยาอยู่บ้านเดียวกันคนนึงแบบไม่อยากจะให้ทำเลยแต่เราก็ยังคงทำอยู่
ค่ะช่วงแรกเราก็พอเขามีปากเสียงมาเราก็เฉยๆค่ะเราก็ไม่โต้ตอบเขาแต่พอหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยเรามีรายได้เราก็มาเล่าให้เขาฟัง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะค่อยๆซึมค่ะค่อยๆซึมเราก็เล่าให้เขาฟังว่าวันนี้แค่เราเปลี่ยนที่ซื้อนะเรายังมีรายได้กลับมาเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแต่ปกติสินค้าที่เราใช้อยู่แล้วอ่ะเราใช้มาตั้งนานแล้วอ่ะแต่เราไม่เคยได้เงินกลับมาในกระเป๋าของเราเลยค่ะ
อืมครับแล้วสามีค่อยๆใจอ่อน
ค่ะ
เพราะเหตุผลหลักมันต้องมีจุดที่ทำให้เขาเริ่มต้นใจอ่อนมาจากไหนฮะ
ค่ะเราก็พูดอธิบายเขาเข้าใจค่ะว่าวันนี้กิฟฟารีนไม่ใช่งานขายนะแต่วันนี้กิฟฟารีนถ้าเราทำแล้วเราสามารถสะสมความสำเร็จให้อนาคตให้กับเราได้
ครับ
ค่ะแล้วเราก็เชิญให้เขาไปฟังเราก็คะยั้นคะยอให้เขาเข้าไปฟังค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจค่ะที่จะได้พาตัวเองเข้าไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจกิฟฟารีนค่ะ
ครับพอเขาไปฟังปั๊บจากเดิมที่รู้สึกตัวเองไม่เหมาะแต่พอไปฟังเข้าจริงๆแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาช่วยทำและช่วงแรกไปได้ดีไหมฮะพอสองคนสามีภรรยามาช่วยกันทำ
ใช่ค่ะ ค่ะไปได้ดีมากค่ะเพราะว่าวันนี้เราทำงานสองคนเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไปคุยที่บ้านถ้าคุยกับผู้ชายเราก็ให้เขาคุยกับผู้ชาย
ครับ ครับ
ค่ะเราก็คุยกับผู้หญิงค่ะ
อืมครับเหมือนกับว่าแบ่งหน้าที่กันเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้แหละทำให้ธุรกิจเติบโตไปได้ช่วงแรกๆฮะเวลาเราทำงานเราแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะว่าเริ่มต้นคุณพาทำงานยังไงฮะเพราะว่าประสบการณ์ก็ยังไม่มีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะช่วงแรกที่ดิฉันตัดสินใจทำธุรกิจกิฟฟารีนค่ะช่วงนั้นดิฉันยังทำงานประจำอยู่ค่ะ
อาครับ
ค่ะแต่ดิฉันแบ่งเวลาค่ะแบ่งเวลาโดยที่ว่าว่างจากที่ทำงานค่ะดิฉันก็ได้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจกิฟฟารีนค่ะ
ครับ
ค่ะทำควบคู่กันในช่วงแรกค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เฉพาะช่วงเวลาหลังจากเลิกงาน
ใช่ค่ะ
ครับและสินค้าที่แนะนำส่วนใหญ่ช่วงเริ่มต้นเป็นสินค้ากลุ่มไหนฮะ
ส่วนมากจะเป็นเครื่องสำอางและของใช้เหมือนผงซักฟอกของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ ผงซักฟอกของใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เครื่องสำอางเป็นหลักเลยและกลุ่มของเพื่อนๆที่เริ่มต้นก็จะเป็นกลุ่มของคนที่เรารู้จัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อา กลัวไหมครับกับการทำงานในช่วงแรกๆว่าจะไปได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะตอนแรกเขาไม่ค่อยมั่นใจค่ะก็กลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าวันนี้ด้วยกับประสบการณ์ของเราก็ไม่มีและก็สังคมเราก็ไม่ได้มีสังคมเยอะ
ครับ
เรามองว่าวันนี้ถ้าเราไม่มีสังคมเยอะกิฟฟารีนเราจะทำยากหรือเปล่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็กังวลอยู่แต่ก็ลองดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วในที่สุดมันง่ายหรือยากครับตอนแรก
ตอนแรกถามว่าจะยากไหมมันก็ไม่ยากมันอยู่ที่ความเข้าใจของเราค่ะ
ครับแต่พอเราเริ่มต้นเข้าใจปั๊บทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าแท้ที่จริงแล้วการทำงานให้ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องอาศัยกลยุทธ์เทคนิคการทำงานอย่างไรบ้างช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันทำกิฟฟารีนค่ะดิฉันแค่แบ่งเวลาแต่ดิฉันยังมีรายได้มากกว่างานที่ดิฉันทำอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะทำให้ดิฉันต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ตัดสินใจที่จะเลือก
ครับ
ค่ะเลือกเพื่อความมั่นคงในอนาคตและก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น